온슈카이 다가 온샤카다 아마모 온슈카이 다가 온샤카다 아마모 온슈카이 다가 온샤카다 아마모 온슈카이 다가 온샤카다 아마모.
อ่ะเดี๋ยวก่อน ก่อนจะไปรับชมคลิปกัน ขอแนะนำร้านเติมเกมสำหรับสายกาชา Inblackm Thailand เปิดมานานถึง สิบ ปี พร้อมโปรลดสูงสุดถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ จากยอดผู้ติดตามเพจถึง ห้าแสน คน ถ้าใครนะคะกำลังหาร้านเติมเกมอยู่นะ แนะนำร้านนี้เลย เติมดีเติมไว รับประกันสินค้าให้ได้อีกด้วยนะคะ
สวัสดีทุกคนเลยค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะ สู่ช่อง แปด บาทซีค่ะ ก็วันนี้นะคะจะพาทุกคนเนี่ยมาดูนะคะ และจัดทีมกันในส่วนของ DarkMode นะคะ สิบสี่ สิบนั่นเองค่ะ หรือโหมดมืดที่เราอ่าลองเล่นกันนะ เพราะว่าด่านนี้ค่อนข้างยากเลยนะคะ เซฟว่าอนาคตเนี่ยเขาอาจจะอัพในส่วนของเลเวลนะคะขึ้นมาเนาะหรือจะเป็นการ buff หรือตัวละครอื่นๆนะคะ เข้ามาทำให้ด่าน สิบสี่ เนี่ย episode ที่ สิบสี่ นะคะ ง่ายขึ้นนะ เอาล่ะ อันนี้นะคะเซฟก็ลองหลายๆทีมเนาะ อันนี้ก็จะเป็นทีมที่ลองนะคะ ลองใช้ Brown Sugar ดูเนาะ หรือ Caramel Arrow นะของเรานะคะ ว่ามันจะผ่านไม่ได้หรือเปล่าเนาะ ค่ะ ส่วนใหญ่เนี่ยเซฟจะพยายามปล่อย auto นะคะ แล้วเอามือเนี่ยกดเสริมในบางครั้งที่แบบ skill มันเบียดเบียดกันนะคะ แบบเอ้ยมันหนึ่งวิเท่ากันเลยอย่างเงี้ยมันจะออก skill ทับกันไม่ได้นะคะ ถ้าเรา auto แต่ถ้าเรากลัวว่ามันจะไม่ทันนะคะ เราเอานิ้วช่วยกดจิ้มเข้าไปค่ะ มันจะช่วยได้ดีมากๆ ด่านสิบสี่สิบนะคะ อย่างที่ทุกคนรู้เนาะว่าถ้าใช้อัฟโฟกาโตนะคะ เราจะตีบอสนะคะได้ง่ายขึ้นเนาะ เราจะไม่โดน damage แรงจนเกินไปนะคะ เพราะว่าคุณสมบัติของอัฟโฟกาโตเนี่ยนะคะ มันจะมี block buff นะคะ เออ สิบ วินาทีนะคะ ถือว่าเป็นอะไรที่ค่อนข้างดีมากๆ เอาละค่ะ เดี๋ยวเรามาดูทีมที่ใช้ผ่านนะคะกันดีกว่า เซฟจะใช้นะคะเป็น Dark โกโก้ แล้วก็อัฟโฟกาโตบวกเอแคนนะคะ ตามด้วยตัว heal สองตัว อันนี้นะคะเซฟจะ fix แกะหนึ่งตัวนะ คือแบบ fix แน่นอนหนึ่งตัว เพราะมันจะช่วยทำ damage ได้ อีกตัวนึงนะคะจะเป็นพาเฟ่หรือเพียววานิลาก็ได้เช่นกันนะคะ อยู่ที่แต่ละคนว่ามีตัวไหนหรือใช้ตัวไหนนะคะ บอกเลยว่าสิบสี่สิบเนี่ยเป็นอะไรที่ยากมากๆเลยนะคะ ถ้าเกิดว่าตัวแท้งเราตายนะคะ ทุกคนก็ให้กดข้ามไปได้เลยนะคะ นี่มานะคะ ก็มารอกันอีกทีนึง นี่มาค่ะ นี่ค่ะ นะคะ พยายามกดนิ้วจิ้มช่วยได้นะคะ ถ้าเกิดรู้สึกว่า skill มันช้าแล้วก็ไม่ทันใจนะคะ ทุกคน อ่า นี่ค่ะ อันนี้นะคะของเซฟเนี่ยจะใช้เป็นตัวของเพียววิลานะคะ มาเพราะว่าหนึ่งค่ะ มันดีตรงที่ว่ามันมีโล่พลังชีวิตมาด้วย ทุกคนจะเห็น buff debuff นะคะ สายบนเนาะว่าด่านนี้นะคะจะฟื้นฟูเนี่ยลดลง หกสิบห้า เปอร์เซ็นต์ โล่พลังชีวิตนะคะ ก็ลด หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ แถมพวกแบบ skill อ่าอันสุดท้ายฉันไม่มั่นใจว่าเป็น skill อะไรนะ แต่ลดอีก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ทุกคน ซึ่งมันเป็นอะไรที่ แย่มากนะคะ <laughs> ทำให้การผ่านด่านเนี่ยค่อนข้างยากมากๆเลยทุกคน นะคะ สิ่งที่อยากจะแนะนำคือถ้ารู้สึกว่าตัวแท้งเราตายนะคะ ให้เริ่มใหม่ทันทีไม่ต้องเสียดายนะคะทุกคน นี่ค่ะ กว่าจะผ่านได้นะคะ บอกเลยว่าลองผิดลองถูกเยอะมากนะคะ แต่ทีมที่ผ่านง่ายที่สุดเนี่ยจะเป็นทีมนี้นะคะ อาจจะมีปรับเปลี่ยนท็อปปิ้งนะคะ เช่น เอ่อ เสริมลดลดความเสียหายเข้าไปนะคะ สำหรับตัวที่รู้สึกว่าตายง่ายนะคะ นี่ค่ะ ก็ตีไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่าจะถึงในช่วงของเจอ e-boss นะคะ ที่เป็นสีขาวนะคะ ตัวใหญ่ดูออกจะนุ่มฟูนะคะ แต่ว่าโจมตีเราแรงมากๆเลยค่ะทุกคน เอาละค่ะ นี่ค่ะ ก็พยายามนะคะ กะจังหวะ อ่า มันจะมีการกะจังหวะเข้ามาเพิ่มเติมด้วยนะคะ ลองดูว่าฮิลทันหรือเปล่านะคะ พยายามแบบปล่อยให้มันฮิลเนาะ แล้วก็เอานิ้วกดช่วยนะคะ ถ้ารู้สึก cool time ช้าเกินไปอย่างที่เซฟบอกนะคะ ทุกคนก็เพิ่มนะคะในส่วนของ cool time เข้าไปให้สองตัว sup ด้านหลังได้นะคะ สมบัติได้เกิดเนี่ยได้ใช้แน่นอนค่ะ เซฟรู้สึกว่า สิบสี่สิบ นี้เป็นอะไรที่ยากนะคะ มืด โหมดมืดนี่คือแบบ อื้อหือ สุดแสบมากเลยทุกคน เอาละค่ะ นี่นะคะ ก็ตีไปเรื่อยๆค่ะ ตอนนี้นะคะ เลือดของดาร์กโกโก้นะคะ ก็เต็มหลอดแล้ว เราพยายามพยุงให้มันเต็มหลอดไปเรื่อยๆนะคะ บางคนนะคะ อาจจะใช้เป็นสามฮิวก็ได้นะคะ แบบว่าอีกสองตัวก็คือดาร์กโกโก้กับเอแคร์นะคะ หรือตัวเป็นอัฟโฟก็ได้เนาะ นี่ค่ะ เห็นไหมคะ มันจะมีภูมิคุ้มกันส่วนตัวอยู่นะคะ ตัวของมอนตัวนี้ ตีเราทีเกือบครึ่งหลอดเลยค่ะ พยายามฮิวให้ทันนะคะ อ่า แล้วก็สังเกตค่ะว่าอัลโฟกาโต้นะคะ ได้ใช้ skill ทุกครั้งก่อนที่อีกฝั่งหนึ่งเนี่ยจะปาก้อนหิมะมาหรือเปล่านะคะ เพราะว่าถ้าเกิดใช้เนี่ย รู้สึกว่าจากที่จากที่ลองดูนะเซฟรู้สึกว่าโดน damage เบาลง แล้วก็พยายามกด อ่านาง อ่า เพียววิลานะคะ อ่า ให้กางโล่ตอนที่หิมะตกลงมานะคะ ถ้าเป็นไปได้เนาะ มันจะช่วยนะคะ ได้ค่อนข้างดีเลย นี่ค่ะ จบ damage อาจจะดูไวนะคะ แต่บอกเลยว่า อ่า เราต้องกด skill เพิ่มช่วยไปด้วยนะคะ ไม่อย่างนั้นมันจะ skill ไม่ทันนะคะทุกคน นี่ลองสามารถเอาทีมนี้ไปใช้ดูได้นะคะ เดี๋ยวเซฟจะแปะท็อปปิ้งไว้ท้ายคลิปเลยนะคะทุกคนนะคะ นี่ก็เหมือนเมื่อกี้นะคะ ช็อตสุดท้ายถ้า damage ไม่ทันก็อาจตายได้นะคะ ก็พยายามทำให้เพียววิลาเนี่ย cool time ไวกว่านี้อีกสักนิดนึงนะคะ อาจจะดีเนาะ จะได้กางโล่พลังชีวิตนะคะ ก่อนที่จะโดนหิมะมาตก เอาละค่ะ ท็อปปิ้งนะคะ จะโหดนิดนึงนะทุกคน เพราะว่ามันผ่านยากนะคะ ดาร์กโกโก้ค่ะ ลดความเสียหายเท่าที่จะทำได้เลยทุกคน ถามว่าใช้ Holly Berry ได้ไหม ใช้ได้ค่ะ แต่ความรู้สึกว่าจะผ่านยากกว่านี้นิดนึงนะคะ เนื่องจากอาจจะเป็นเพราะ damage หรือเอ่อลดความเสียหายที่เป็น passive ของตัวดาร์กโกโก้เนี่ย อาจจะทำให้ เออเขายืนได้ดีกว่านะคะ ลองสังเกตตรงนี้ดูว่า Holly Berry ใช้ได้หรือเปล่านะคะทุกคน เผื่อใครที่แบบมี Holly Berry เอออยากใช้ Holly Berry แทนนะคะ ลอง test ดู ถ้า test แล้วเนี่ย รู้สึกผ่านยากนะคะ ลองอาจจะมีลดความเสียหายเพิ่มขึ้นมาสัก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ หรือลด debuff นะคะ เพิ่มสัก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อ่า ให้มันคล้ายกับตัวของดาร์โกโก้อาจจะมีความเป็นไปได้นะคะ แต่ว่าตรงนี้เนี่ยที่เป็นจุดแข็งของดาร์โกโก้นั่นเองค่ะอัฟโฟกาโต้นะคะ ลดความเสียหายต้องมีค่ะ พยายามนะคะ รวมๆลดความเสียหายเนี่ย สามสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปนะคะ ทุกคน ก็ใส่ลดความเสียหายผสมกับพลังโจมตีได้ค่ะ อันนี้ก็คือไม่ได้ซีเรียสเลยนะคะ พยายามเน้นนะคะ พลังโจมตีเนี่ย สามสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ เอาละค่ะ เอแค นะคะ เซฟจะใช้เป็น cool time ผสมลดความเสียหายค่ะ ลดความเสียหายนะคะ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เช่นกันค่ะ ผสมนะคะกับตัวของท็อปปิ้งลดความเสียหายได้นะทุกคน แต่ cool time เนี่ยสัก สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ พยายามให้มันเอ่อ cool time skill เนี่ยใกล้เคียงกับอัฟโฟกาโตนะคะ เหมือนอัฟโฟกาโตปักหมุดพิษลงไป เอแค นะคะ ใช้ skill พอดีอันนี้ค่ะ โอเคเลยนะทุกคน มันจะได้เป็น combo เดียวๆกันนะคะ เอออ่ะต่อมานะคะ ตัวของน้องแกะค่ะ เน้น cool time เยอะๆเลยค่ะ เพราะเมื่อกี้ถ้าทุกคนสังเกตนะคะว่า เราจะฮิวทันพอดีนะคะทุกคน อ่ะลดความเสียหาย ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ cool time นะคะ สิบสองเปอร์เซ็นต์ หรือ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปกำลังดีค่ะนะคะ เพื่อมันจะได้แบบโคจรมาพอดีนะคะ ก่อนที่แบบเออมันจะโยนอะไรนะ น้ำแข็งมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพียววานิลานะคะ จะเห็นว่ารอบนี้เชฟไม่ได้ใส่ cool time เอ้ย ลดความเสียหายให้เลยนะคะ เน้น cool time ล้วนๆนะคะ ทุกคนก็ลองปรับกันได้นะคะ จากที่เห็นนะ เออ นะคะ นี่ ก็อ่าเขาเรียกไง อยากให้เพียวเวลามันฮิวไวๆเนาะ จะได้กางโล่พลังชีวิตให้ได้ก่อนนะคะ จะได้ไม่โดนโจมตีหนักเนาะ สำหรับ trick นะคะ ในการผ่านด่านนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะคะ เน้นพยายามให้ตัว heal heal ไวที่สุด cool time ไวที่สุดเท่าที่ทำได้นะคะ ถ้าเกิดว่ายืนไม่ไหวก็ค่อยๆเติมนะคะ ในส่วนของท็อปปิ้งลดความเสียหายเข้าไป ตัวอื่นๆก็เช่นกันนะคะ ดาร์โกโก้เนี่ยตายอยู่แล้วนะคะ รอบหนึ่งเนาะ เซฟก็เลยใช้เป็นขนนกตายเกิดมานั่นเองค่ะ ก็ประมาณนี้นะคะสำหรับด่าน สิบสี่ สิบ นะคะ ดูสิด่านอื่นยังยากกว่า <laughs> นะคะ ค่ะ ประมาณนี้นะ สิบสี่ สิบ นะคะ ก็สำหรับใครที่ติดด่านนี้อยู่ก็ลองอาจจะเป็นแนวทางหนึ่งนะคะสำหรับไปใช้ดูได้นะคะ แล้วค่อยๆปรับเปลี่ยนให้มันเหมาะกับทีมของเราก็ได้เนาะนะคะอ่าประมาณนี้สำหรับด่านอื่นๆนะคะ ด่านมืดอื่นๆ หรือด่าน สิบสี่ ยี่สิบเก้า เป็นต้นไป เดี๋ยวเซฟจะทยอยนะคะ ลงในแต่ละวันให้ทุกคนได้ดูกันนะคะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ หากผิดพลาดประการใดต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ใน part ถัดไปค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย